สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูดฝุ่นรถนะคะ เจิมเครื่องดูดฝุ่นใหม่อาตุมโชว์
ได้อยู่ได้อยู่ เบาๆ
ได้อยู่แปลว่า
แต่ว่าได้อยู่
แต่ว่าหน่อยเนาะย่ำเลยสิแล้ว
เออ เมื่อไหร่กูจะเสร็จวะเนี่ย
แกะออกก็ใส่เลยค่ะ มันเห็นแต่ข้างหลังนะ
คอนเทนต์นี่คือสั่งมาจากร้านค้าออนไลน์ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ มันตก มาดมให้ตกเนาะ
เออเดี๋ยวค่อยหาวิธี นี่ไงมัน อ๋อ มันเป็นอีกอันนึงตรงนี้
มันมืดอะมันย้อนแสง
หวยไม่ถูก ไม่มีเงินไปดูดร้าน ก็ต้องทำเอง
เท่าไหร่นะตุ้มนี่
200หรือเปล่า200เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
200เลยบอก
200นะ
มันออกบ่นี่
มันออกแต่มันออกเบาๆอ่ะน้องอันนี่นี่สังเกตดูนี่
มันสำหรับดูดแบบในซอกแบบอันนี้หรือเปล่านี่
เออ มันดูดแบบเบาๆอ่ะ
มีทั้งขาง
เออ มันดูดได้แหละ มาฝั่งนี้มา รถบาลาง
บ่ล้างจ้าดูดเลย
ไม่ต้องล้างจ้ะ เฮ้ยนี่มันได้ อันนี้ก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าก็ความแรงมันก็ตามภาษาแล้วนะ มีแต่ใบราคา อะไรก็ไม่รู้ ได้อยู่นะ ถ้าจะดูดแบบเบาๆอ่ะเนาะ
ใช่ ดูดแบบตามซอกนี่ประตูอะนะตุ่มนั่นว่ามันสำหรับดูดตามซอกประตู
อืม ไหนมีอะไรบ้าง โอเคนะ
พอแล้ววะ
พอแล้ว
เสร็จแล้ว
อุ้ยดูนะ คือในรถก็ถือว่าใช้ได้อยู่สกปรกอ่ะ อุ้ยเต็มเลยน้องอัน เป็นกองเลยจ้ะ
แต่มันน้อยเนาะ
คุณอ่ะ เออ มันก็คือมันได้ไรฝุ่นนั่นแหละ
แต่มันหน่อยอ่ะ
อย่าไปเรียกมันว่าเครื่องดูดฝุ่นเรียกว่าเครื่องดูดไรฝุ่นในรถยนต์นะคะ <laughs> ก็มีติดรถไว้ก็ไม่เสียหายเนาะ เวลาที่มันรู้สึกว่า เผื่อตอนที่รู้สึกว่ามันสกปรกมากๆก็
ดูด
ใช้มันได้ นะคะ
นี่นะคะ
ที่ชาร์จ
อ๋อมันเป็นแบบชาร์จเหรอ
ใช่
นี่นะคะ เป็นแบบชาร์จนะคะทุกคน
แล้วอันนี้ก็เป็นหัวดูด
อันนี้ก็เป็นหัวดูด
ยาวๆ นี่มันแถม นี่เรียกว่าอะไรไส้กรองไหมฟิลเตอร์เนาะ
ใส่นั่นแหละเนาะ ประมาณนั้นเลย อันนี้ก็คือไส้กรองนะคะ
มา
ใช่นี่บอ
อืม
นี่ก็เสร็จแล้ว บ่ทันได้ร่อนดอก
โอ้ยไม่ร่อนแต่เหนื่อยมากเลยนะ
แกะกล่องเลยนะคะ แกะกล่องแล้วก็ ดูดเลย
แกะกล่องแล้วก็ลองเลย
200 บาท
200 บาท เอาโทรศัพท์มาให้หน่อยเดี๋ยวจะดูราคาว่ามันราคาเท่าไหร่ สนใจสั่งซื้อกันได้ที่ร้านไหนก็ไม่รู้เพราะว่าจำไม่ได้แล้ว ซื้อมาจากออนไลน์
วันนี้ได้อะไรมาบ้างคะ อันนี้คืออะไรคะ รีวิวหน่อย
อันนี้ตอนที่ ร้านบอกอ่ะ มันคือน้ำแข็งไง น้ำแข็งที่แบบว่า
น้าตุ่มแดดส่องน้ำนะตุ่ม
น้ำแข็งที่แบบมันไม่ละลายอ่ะเขาโกหกว่าอย่างนี้นะแบบว่า คือ พอเราเอาไปทำเป็นก้อนน้ำแข็งใช่ไหม ปกติอ่ะเราจะใช้น้ำแข็งเปลืองมาก แต่ถ้ามันเป็นก้อนแบบเนี้ย เอาทำยังไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง ก็จะได้
เขาก็เอาน้ำใส่เหรอ
ใช่
เอาให้เต็มเลยเดี๋ยวนะตุ่ม ที่เห็นในรูปในกล่องนะแม่นบอก
ใช่
แล้วมันเอา ผลไม้ใส่ข้างในก็ได้เห็นเขาทำ
ใช่ มันคือเครื่องทำน้ำแข็ง Dry Ice Food เครื่องทำน้ำแข็งที่เราสามารถ เขาเรียกว่าอะไร ทำเป็นน้ำผลไม้ก็ได้อ่ะ สมูทตี้เราก็เอามาเทลงหรือว่า นมเปรี้ยวก็ได้
เออ
แล้วก็เอาไปแช่ แล้วเวลาที่เราจะกินใช่ไหม
ใช่
เราก็ แกะออกมา นี่ ก็ได้อยู่แหละ เพราะว่าซื้อไปแล้วไง
วันนี้มารีวิวของที่สั่งนะคะทุกคน สั่งมาหลายโพด อันนี้ก็สั่งเนาะ อันนี้ก็คือ อันเอียงกับข้อไอ แก้วใส่น้ำร้อน แก้วใส่น้ำร้อนนะคะตัวนี้คือแก้วใส่น้ำร้อน อันนี้เยติบอก
อืม
แต่ว่าสีนี้มันสวยนะ เป็นสีเงินอะ
เยติ เยติเต็มเฟรม
นี่นะคะทุกคน อันนี้ก็คือสั่งมาหมดเลย
สวยอยู่นะ สวยอยู่แปลว่ามันสวย
หมดไปเท่าไหร่เนี่ย
<sighs> เดี๋ยวดูราคาก่อนนะ เช็คก่อน ราคาเบาๆ ไม่แพงหรอก
โควิดเป็นเหตุค่ะ อยู่บ้านสั่งของออนไลน์
นะเดี๋ยวให้
นี่แหละ เพราะโควิดเลยใช่ไหม สวยนะคะ
กระบอกน้ำ เอ้ย กระบอกน้ำ39 บาทเองนะ ใช่หรือเปล่า
เหรอ
กระบอกเนี้ย ได้มาในราคา 39 บาทเองนะ
ถืออยู่เด้อ เนาะ
ถูกมาก
เอฟแบบอันนี้มันบ่
<laughs> เอฟแบบมั่วซั่ว
ตัวนี้น่าจะถืออยู่มั้งนี่น้อยๆ
แล้วก็ แก้วเยตินี่คือราคา58 บาทนะ
เยติแพงกว่าอีก
นี่58 บาทนะทุกคน งานมันก็ดู
เรียบสวยอะไรอย่างงี้เออ
โอนะ แล้วก็
ใส่สีนี้ดูแพงนะ
เครื่องดูดฝุ่นแท่งนะ
แพงเหรอ
272 บาท
เครื่องดูดฝุ่น272นะคะทุกคน
แต่ว่ามันก็ได้แหละแก้ขัด โควิดกลัวไงไม่รู้ว่า เรียกว่าอะไรพนักงานล้างรถหรือว่าพนักงานฝุ่นเขามีเชื้อโรคหรือเปล่าต้องทำเองตอนนี้ต้องทำเองทุกอย่าง
เออใช่
โควิดจะสอนให้เราเป็นทุกอย่าง แล้วก็ที่ทำน้ำแข็งก้อนใหญ่นะสั่งมา28 บาท
ครบ
ซื้อมาจากร้านอะไรวะชื่อร้านว่าอะไรวะ ชื่อร้านแอนนี่งานป้ายราคาแฟชั่นงานแฟชั่นราคาถูก
โฆษณาให้เขาพร้อมนะจ๊ะ โฆษณาให้พร้อมเด้อทุกคน
เออโอเคแหละอันนี้ซื้อมาในราคา39 บาทเห็นไหมดีนะ โออยู่แปลว่าไม่โอ แต่ว่ามันคือมันโออยู่มันมีไอ้นี้ด้วย
เอาเดททางน้ำหอนทางนี้ เออ
ก็ เอาไว้เวลาให้ ผู้ชายไปทำงานนะ ส่วนอันนี้ก็ของเรา เพราะว่าแก้วของเรา ที่ถูกสั่งให้ปิดล็อกเกอร์ตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเลย ไม่รู้แก้วที่อยู่ในล็อกเกอร์แล้วก็สมบัติที่อยู่ในล็อกเกอร์จะผสมกันแล้วมีลูกหลานออกมาแล้วหรือเปล่า
เหรอ มันต้องมันเหมือนมันว่ามันย้อนแสงว่ะ
ตั้งแต่2 ปีที่แล้วตั้งแต่โควิดมาค่ะถูกสั่งไม่ให้ใช้ล็อกเกอร์
เข้ามาให้เอาออกเลยบอก มีอย่างนั้นอยู่ในหันแหน่
ทุกอย่างที่อยู่ในล็อกเกอร์คือถูกล็อกไว้อยู่ในนั้น
มีเจลอยู่บ่
แจ๋วไม่น่าจะมี เพราะว่าถ้ามีมันต้องออกกลิ่นแล้วเขาต้องด่า
อันนี้ก็คือเจลนะคะทุกคน เจลหยังตัวนี้
อันนี้ปลาร้าบองไหม
อันนี้คือปลาร้าบอง
ปลาร้าบองมาจากบึงกาฬนะคะ
ปลาร้าบองบึงกาฬนะคะ เป็นตาแสบคัก
แซ่บเด้อ
อันนี้คือปลาร้าบอง
นี่ก็สั่งมาจากออนไลน์
วันนี้คือมีแต่ของที่สั่งเลยนะคะทุกคนอยู่ใน อันนี้ก็คือ
อันนี้คือปลาร้าผัด
ปลาร้าผัดทุกคน
ปลาร้านั่นคือปลาซื้อมาจากแมคโครนะ คือจะบอกให้ แม่ฉันทำปลาร้าแบบว่าไม่ได้เอาปลาร้าตลาดนะจ๊ะ
ปลาร้า
ปลานี้คือไปซื้อมาจากแมคโคร
ปลาร้าแมคโครนะคะทุกคน
งงไหม ไปซื้อปลาแมคโคร
ปลาร้าที่มีคุณภาพ
ไปซื้อปลาแมคโครเพื่อมาทำปลาร้า เลิศไหมคุณแม่ฉัน
เนี่ย ปลาร้าผัด ปลาร้าบอง นี่แหละ ของกิน อีสานบ้านเฮา
หมดแล้วมันนี่
แล้วเหรอ
ยังดิ สบู่เดตอค่ะ
มันมืด
อันนี้ราคาเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
โฆษณาอีกแล้วนะตุ๊บ
เอาหรอไม่เอากัน
มันมืดเนาะทางนี้นะ
อันนี้คือเราต้องมีนะ
อันนี้คือทิชชู่แอลกอฮอล์บอก
ใช่ชีวิตเราต้องมีมาดูดีกว่าว่าวันวันหนึ่งเราพกอะไรมั่ง
ทุกวันนี้คือต้องพกไม่พกไม่ได้นะคะ
ร้านไหนขาย ถุงมือที่มันเป็นเหมือนซองลูกอมอ่ะเมื่อคืนเห็นใน Facebook อยู่แต่ยังไม่ได้ตามหาคืออยากได้มาก
แบบไหน
มันจะเป็นเหมือน ไม่ได้พูดจาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้พูดจาลามกนะซองมันเหมือนซองถุงยางอนามัยเลย
โอเค รู้ <laughs> ค่ะ
ซองมันถุงเหมือนถุงยางอนามัยเลยแต่ข้างในมันคือถุงมือที่แบบว่ามันเราใช้พกพาได้เวลาที่เราไป ตลาดไป ช้อปปิ้งหรือว่าไปซื้ออะไรใดๆอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะฉีกมันแล้วก็เอามาใส่มือเพื่อที่จะไปเลือกของมันจะ save เราอันนี้แนะนำต้องไปหาซื้อต้องไปตามหานะตอนนี้กำลังตามหาอยู่เมื่อคืนเห็นมันผ่านแล้ว เห็นตอนแรกนึกว่าเขาขายถุงยางอนามัยเหมือนกันแต่ว่าเข้าไปอ่านนิดนึงแล้วแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าในไลน์นั้นมันยังรู้สึกว่าราคามันยังสูงอยู่ <laughs> ก็เลยเดี๋ยวรอก่อนแต่ว่าต้องของมันต้องมีอันนี้ต้องมีแน่นอน อันไหนอีก เอ้า อันนั้นฉันไปไหนอ่ะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับ
อันนี้คือ
น้องนักเรียนที่ อยู่ประถมแล้วกันเนาะประถมมัธยมอ่ะเพราะว่าถ้าจะให้พกแบบนี้ก็ ใหญ่ไปไงมันไม่เหมาะอันนี้ใส่กระโปรงนักเรียนได้
<laughs>
มันคือ
ใส่กระบอกได้
สเปรย์แอลกอฮอล์เหมือนกัน
แต่ว่า ได้ไปเรียนไหมคะ
ไม่ได้ไปแต่ว่ามันต้องได้ไปแหละ
เออ
คือยังไง เขาเรียกว่าอะไรชีวิตเราต้องไปต่อแหละ
ใช่
มันอาจจะหยุดแค่ปีนี้หรือเปล่าแต่ว่าโรงเรียนยังไงมันต้องได้ไปแหละ
อีกนานค่ะ
<laughs> นี่นะแล้วมันก็จะมีกลิ่นหอมๆนะ
แซงเขาไปดีเลยว่ะ อ่ะ
เอามือมา
หอมบ่นะตรง
กลิ่นมันเป็นหอมมาเนี่ย
อุ๊ยเป็นตังกินเนาะนั่นนี่มันหอมไอ้นี่ไง
มันผสมน้ำหอม
มันเป็นเค้ก อืม
อันนี้มันเป็นแอลกอฮอล์ผสมน้ำหอมมันเหมาะกับเด็กแหละ
แอลกอฮอล์77%นะคะทุกคนนะ
เยอะกว่าอันนี้อีกนะอันนี้75เองนะ
77%
เนี่ยอันนี้75เองนะ
มา
แต่ว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรกลิ่นธรรมชาติอันนี้มันแต่งกลิ่
อืม อืม
นอะไรวะจำไม่ได้แล้ว ลาเวนเดอร์
เนี่ย
มันหอมเหมือนน้ำหอมเลยนะ
ใช่
มันทำให้เราแบบอยากล้างมือ
เนี่ยกินเค้กเนาะ ใช่
มันทำให้เราอยากฉีด
แบบนั้นเนาะหิวหิวเนี่ย
<laughs> ทำให้เราอยากฉีด
เนี่ยคือ
นี่คือ
ของที่เราสั่งออนไลน์นะคะทุกคน
คอนเทนต์ที่เราต้องมีนะในฤดูกาลตลอดไปในการดำรงชีพของเรา
คอนเทนต์
ไปไหนก็ต้องมีแก้วเป็นของตัวเราเอง
ใช่ ทุกวันนี้คือแบบ
ชีวิตมันยากมาก น่าเบื่อมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งคือเห็นเขาขายเหมือนกัน อันนี้ซื้อมาล้างมือนะ <laughs> แต่ว่ามัน ก็ถูตัวได้แหละเนาะเดตอเนาะ
ได้ ในบริณาตุความสะอาด
แต่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบ ถูสบู่แบบก้อนไง เพราะว่ามันใช้เวลาในการอาบน้ำนาน
กว่าจะเป็นฟองใช่ไหม ก็เลยต้องสบู่เหลวใช่ไหม
ใช่ อันนี้เราซื้อมาไว้ล้างมือนะ แต่ว่าเห็นอยู่ว่ามันมีไอ้ที่เป็นเล็กๆเหมือนกันเหมือนโรงแรมเลย แต่ว่าอันนั้นมันเป็นกล่องเหมือนกล่องพลาสติก มันจะใส่สบู่เล็กๆอ่ะ ที่แบบว่า มันจะเป็นเหมือน สบู่ปิกนิกเขาเรียกว่าสบู่อเนกประสงค์ที่มันจะดึงออกมาแล้วมันจะล้างมือแค่ครั้งเดียวมันก็จะหมดน่ะ อันนั้นก็คือสิ่งที่เราจะต้องมีในอนาคตเหมือนกัน เยอะ
โอเค
เมิดแล้ว
หมดแล้วค่ะทุกคน
หมดจ้ะ ใส่ว่าทำไมเงินพี่หมด พี่หมดกับสิ่งเหล่านี้แหละ อ๋อ นี่อีกหนึ่งอย่างนะ เอามาให้ วันเกิดพี่ หญิง วันงานไม่ได้มา เพราะว่ารู้สึกว่าคนมันเยอะ ใช่ไหม เขาปาร์ตี้กันใช่ไหมวันนั้น
ไม่เยอะ กลัวเหมือนกัน
ในยินผัวว่า อันนี้ซื้อมาใหม่นะ สวยไหม
อันนี้เท่าไหร่
จำอะไรปะ100หรือถึงไม่ถึงก็ไม่รู้ สั่งมาในร้านค้าออนไลน์เหมือนกัน
อุ้ยแต่มันสวยนะนะตุ่ม เนื้อมันแบบ ได้อยู่ สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีค่ะ
จบแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นะคะ